สวัสดีทุกๆคนนะครับ ในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวตัวละครอย่างเทสะซันเงสึเวอร์ชั่นเกิดใหม่นะครับสำหรับคนที่งงว่าเฮ้ยเคยรีวิวแล้วไม่ใช่หรือไอ้นี้คือเกิดใหม่นะครับ เห็นไหมว่าดาวเปลี่ยนสีนะครับ เกิดใหม่เนี่ย gameplay มันไม่ได้เปลี่ยนใหม่หรอกครับ มันเปลี่ยนในเรื่องของ ability แล้วก็ค่าพลังนะครับ แต่ในเมื่อเราหยิบมารีวิวเนี่ยเราก็ต้องให้ดูในเรื่องของ gameplay เหมือนเดิมด้วยเนาะเผื่อสำหรับคนที่ ไม่ได้รู้จักตัวนี้ในเวอร์ชั่นก่อนเกิดใหม่นะครับ ก็รวบยอดไปเลยเนาะจริงๆตัวนี้เนี่ยเกิดใหม่ได้พักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ที่ผมไม่ได้รีวิวสักทีคือผมหลอนนะครับ ผมนึกว่าผมรีวิวไปแล้ว <laughs> ผมนึกว่าผมทำรีวิวเวอร์ชันเกิดใหม่ไปแล้วเว้ยคือยังไม่ได้ทำนะครับทิ้งช่วงไว้นานมากนะครับ เอาละมาดูข้อมูลตัวละครกันนะครับ เทสะซันเงสึนะครับก็เป็นเผ่ายมทูตเป็นตัวละครสีส้มนะครับ เป็นสาย skill SP ที่เลเวล 200 หลังจากเกิดใหม่แล้วเนี่ย SP สูงมากเลยนะครับเพราะ SP ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 858 หน่วยเลยนะครับที่เลเวล 200 ไอที่เป็น 1,300 นี่คือผมอัพคัมภีร์ให้นะครับ และก็เขาเป็นผู้สังหารยมทูตนะครับ จะตียมทูตได้แรงขึ้นนะ ส่วนคัมภีร์ที่แนะนำนะครับ ถ้าเกิดเอาไว้เล่นนะ เอาไว้เล่น SP คิปิดด้วย SP แต่ถ้าเกิด เอาไว้ลิงก์อย่างเดียว เหมือนผมเนี่ย SP คิช่องสุดเกือบสุดท้าย แล้วก็ไป random ช่องสุดท้ายเนี่ยเป็น SP นะครับ แต่เอ้ยพี่ ไหนพี่บอกว่าให้ช่องสุดท้ายเป็น SP ทำไมเป็น ATK คือผมสุ่มได้ ATK นะ ผมได้เจ้าตัวนี้เนี่ยมา 7-8 ตัวกินซ้ำจนแบบมันไม่ออก SP ให้ผมสักทีมันออกแค่ ATK ผมก็เลยช่างหัวมันแล้วกันนะครับ รอตัวซ้ำตัวต่อไปเผื่อมันได้เป็น SP ต่อนะครับ เพราะจริงๆตัวนี้เนี่ย ผมไม่ได้เล่นนะ ผมไม่ได้เล่นที่ผมทำคัมภีร์เนี่ยคือผมเอาค่าลิงก์เฉยๆนะ ผมให้ค่า status เนี่ยมันสูงๆเพื่อไปอัพเป็นตอนลิงก์นะใส่เวลาใส่น้ำหอม เพราะว่าอะไร เพราะว่าลิงก์ของเจ้าทิศะซันเงสึหลังเกิดใหม่เนี่ย ดีมากๆนะ ใช้คำว่าดีระดับต้นๆของเกมสำหรับสาย skill เลยนะครับลิงก์ของเขาคือลด cooldown skill 14%แถมยังได้ความแรงของ skill เนี่ย เอ้ยพูดผิด แถมยังได้บวก status ค่าโจมตีทุกอย่างเนี่ย เมื่อเลือดเต็มเนี่ย 16% นะครับ ดีมากเลย ถามว่าลองจากอะไร ลองจาก ลิงก์แชทสังเวียนเท่านั้นเองนะครับ แต่เข้าใจได้ลิงก์แชทสังเวียนเนี่ยเขาจะเป็นตัวละครพิเศษ มันจะแจกเฉพาะคุณลงหอนะครับ มันจะค่าพลังสูงอยู่แล้วนะ แต่เจ้าเทสะเนี่ย ถ้าเอาเป็นตัวละครปกติทั่วไปเนี่ยลิงก์แบบเนี้ย ผมถือว่าเป็นลิงก์แบบติด top link ในดวงใจผมเลยนะครับสำหรับเอาไว้เล่นกับสาย skill นะครับ เป็นติด top แบบลิงก์ได้ดีเลยนะครับ ซึ่งผมก็เลยต้องอัพ SP ให้เขานะ แล้วก็หาช่องสุดท้ายเป็น SP ให้อยู่นะครับ แต่หาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เอาละมาดูคุณสมบัติท่าโจมตีของเทสะซันเงสึกันนะครับจะสังเกตได้ว่าเป็นรูปแบบการโจมตีสีน้ำเงินก็โจมตีไกลนั่นแหละนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์รอยกรงเล็บ3ขีดอยู่นะครับก็คือแผลฉกรรจ์เมื่อฝ่ายโดนโจมตีจะมีโอกาสติดแผลฉกรรจ์ได้แผลฉกรรจ์อารมณ์คล้ายๆติดพิษติดไฟนะครับเพิ่มเติมคืออีกฝ่ายโดนใบยังไงก็คืออีกฝ่ายเมื่อติดแผลฉกรรจ์อยู่กด skill ไม่ได้กดทำให้ตายไม่ได้ได้แค่ตีปกตินะครับส่วนถ้าไม่ตายก็ติดแผลฉกรรจ์ 100% เลยนะเมื่ออีกฝ่ายโดนถ้าไม่ตาย ability ที่ได้หลังจากเกิดใหม่นะครับก็มีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติกับความแรง skill เนี่ยเพิ่มอย่างละ20เท่านั้นนะที่เห็นเป็น40เนี่ยคือได้จากอุปกรณ์นะครับทำให้ตายแรงขึ้น 40% เนาะ มีกันไฟลวก 100% นะครับกันไฟลวก 100% เพิ่มฮิตโจมตีบวก1เมื่อฝ่ายติดแผลฉกรรจ์ติดเพิ่ม2วิแล้วก็ลบเฉือนบวก1นะครับหมดแล้วกับ ability เกิดใหม่มา ability เพิ่มไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะครับแต่ที่ดูดีสุดๆเลยคือลิงก์นะครับลิงก์ทำให้เทสะซันเงสึตัวนี้เนี่ยดูดีแบบจัดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันนะครับว่า เป็นยังไงนะสำหรับ gameplay ของเทสะซันเงสึนะครับ ก็เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะให้ดู gameplay ไปแล้วเดี๋ยวมาดูตอนนี้กันว่าตอนนี้มันก็เหมือนเดิมแหละนะครับแต่มาดูมุมมองนะตอนนี้ดีกว่านะเผื่อคนที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่าแล้วแบบมาดูตอนมันเกิดใหม่ทีเดียวมันคุ้มกว่านะไม่ต้องไปเสียเวลาดูคลิปเก่าว่าเฮ้ยก่อนเกิดใหม่เก่งหรือเปล่าเกิดใหม่เก่งหรือเปล่ามัน ยังไงคุณได้มาผมก็แนะนำให้คุณเกิดใหม่ไปเถอะนะครับตัวละครเกิดใหม่ได้มาถึงคุณเกิดใหม่ไปเลยเนาะคุณไม่ต้องแบบ เอ้ยเกิดใหม่ดีหรือเปล่าเกิดใหม่ดีหรือเปล่าคุณเกิดใหม่ไปเลยนะครับตัวละครมันเกิดใหม่ได้เกิดใหม่ไปเถอะนะครับมันจะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะมันจะเก่งกว่าเดิมแน่นอน ตัวละครดอกน้ำหอม ผมชอบลืมประจำเลยสีส้มอีกตัวโอเค อ่ะนี่คืออุปกรณ์ของเทสซันเกสึนะครับผมลืมให้ดูเลยนะครับผมก็จะใส่เป็นบวก skill ไปนะครับบวกของ skill ไปสำหรับตอนเล่นนะก็จะใส่ไปแล้วก็ลิงก์เนี่ยผมไม่ได้ทำน้ำหอมผมจะใส่เป็นแชทสังเวียนนะครับไม่ได้ทำน้ำหอมเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณทำน้ำหอมมาคุณก็ใส่เป็นสีส้มแล้วก็เอาเป็นลิงก์ลด cooldown ผสมกับความแรง skill หรือไม่ก็ลิงก์ลด cooldown ที่ผสมกันเลือดเต็มไปนะครับ เอาละมาดูกันว่า gameplay จะเป็นยังไงนะครับมา ผมไปรีวิวไอจิโกะสีขาวในชุดเดียวกันแต่ลืมรีวิวซันเงสึสีส้ม งงมากเลย <laughs> ไอ ซันเกสึร่างสีแดงอะไอซันเงสึขาวร่างสีแดง
覚悟はいい。
อิจิโกะขาวต้องบอกอิจิโกะขาวไม่ใช่ซันเงสึขาวอิจิโกะขาวเวอร์ชันสีแดง มาดู skill กัน
諦め。
ท่าหนึ่งเอาจริงๆไม่ได้ดีนะมันปล่อยไปข้างหน้าเป็นท่าผลักท่าสอง ก็ท่าสองอุ้ย ผมลืมดูนะ damage ตกเลยวันนี้เพราะว่า เลือดเราลดนะครับผมขอออกเข้าใหม่ โทษทีเอาใหม่ เมื่อกี้ผมใจลอยไปหน่อย พอ damage ตกผม รู้สึกมันช้าไปนิดนึง นี่คือข้อควรระวังนะสำหรับคนที่ เล่นพวกลิงเลือดเต็มถ้าเกิดโดน damage แบบบ้าๆแบบผมเมื่อกี้ก็จะซวยไป นะเดี๋ยวเอาไป เอาอยู่ร้านแล้วใส่ barrier ก่อนอุ้ย มาดู skill ใหม่นะ skill หนึ่ง เป็นท่าผลักซึ่งมันผลักเลยนะท่าสอง โอเค ท่าสองไม่ได้กว้างด้วยนะท่าสองไม่ได้กว้างด้วยจะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้มันโดนไม่ครบนะครับแล้วท่าก็ไม่ได้ดีด้วยนะท่าหนึ่งใหม่ ท่าสอง เห็นไหมมันไม่กว้างท่าสองเนี่ย ทำให้เสี่ยงมากเลยนะบางจังหวะ ท่าหนึ่ง ท่าสาม ท่าสามคือท่าที่ดีสุดแล้วนะฮะเป็นท่าทั้งจอนะครับส่วน1กับ2เนี่ยไม่โอเคท่าหนึ่งนี่ผมยิ่งไม่โอเคเลยแต่ท่าสองก็ถามว่ามันห่วยไหมมันก็อยู่ในระดับที่แบบห่วยแหละนะครับแต่ว่ามันก็รู้สึก ดูดีกว่าท่าหนึ่งหน่อยนึง ท่าหนึ่งนี่ถ้าเกิดคือเคลียร์ monster ไม่ตายนี่มันผลักแบบเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดวงมันแบบเนี้ยมันโดนไม่ครบเลยอะ damage แต่ถ้าเป็นท่าสองเนี่ย มันยังพอโดน damage อยู่เห็นไหม แต่ท่าหนึ่งนี้บทจะห่วยจัดเลยตีปกติไม่ต้องตกใจว่าทำไมผมตีแรงจังนะเพราะว่าไอช่องสุดท้ายของผมเนี่ยมันเป็นบวก ATK 3นะครับมันก็เลย แรงอยู่นะเนี่ยคือผมไปใส่เป็นลิงก์โจมตีปกติมาเล่นผมว่ายังพอได้เลย โอเค ท่าสามนี่คือโอเคแต่ skill หนึ่ง skill สองผมว่ามันไม่เก่ง ตัวนี้เนี่ย gameplay เฉยๆเลยนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่ารีวิวครั้งที่แล้วผมพูดอะไรไปบ้างนะแต่ถ้าเกิดณตอนนี้เนี่ย gameplay มันดูเฉยๆจัดๆเลย นี่ ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับอิจิโกะสีขาวเวอร์ชั่นสีแดงเนี่ยที่เกิดใหม่พร้อมกันเนี่ยไอตัวนั้น gameplay ดีกว่าเยอะเลยนะครับตัวนั้น gameplay ดีกว่าเยอะเลย แต่เรื่องลิงก์เนี่ยเทสะดีกว่านะครับแล้วก็ผมพูดตามตรง
この世界と共に沈め。
แป๊บนึง
月牙天衝。
โอ้ไม้ตายไม่ค่อยเท่เลยวะ ผมพูดตามตรงนะว่าตัวละครเกิดใหม่อะ ถ้าเกิดให้เลือกนะเว้ย ability ดีกับลิงก์ดี
私にかなわない。
ผมเลือกลิงก์ดีแบบดีสุดไปดีกว่านะครับอิจิโกะขาวเนี่ยมันเล่นมือได้ดีกว่าตัวนี้แน่นอนอยู่แล้ว gameplay เก่งกว่าแต่ ผมถามเลยว่าอิจิโกะขาวเมื่อเทียบกับตัวละครยุคปัจจุบันคุณจะใช้ไหมคุณก็ ไม่น่าจะได้ใช้ยกเว้นคุณอวยนะครับเพราะฉะนั้นไอเทสะซันเงสึเนี่ยมันเลยมีประโยชน์กว่าตรงที่ลิงก์ดีนะครับมันเฝ้าคลังคุณอาจจะไม่ได้ใช้เลยแต่ หมายถึงใช้ในการเล่นนะ
覚悟はいいか。
แต่คุณได้ใช้ในลิงก์
私には守り。
いものがある。
คุณใช้ในลิงก์ได้ดี ผมใช้คำว่าดีดีกว่าสำหรับผมเนี่ยผมใช้เป็นลิงก์แน่นอนนะครับ แล้วมันก็ใช้ลิงก์ได้ดีด้วยนะ มันดีระดับต้นๆเลยนะครับ ตีกงตีกิวเนี่ยเอาไปใส่ให้ตัวละครสาย skill ได้เจ๋งเลยนะครับ หรือว่าจะแบบเป็นดันอื่นอะไรพวกเนี้ยก็มันก็ได้เหมือนกันนะ เป็นลิงก์ที่แบบ โอ้จัดจ้านนะสำหรับเทสซาซันเงสึสีส้มนะครับ บวกทั้งลด cooldown ตั้ง 14% เยอะสุดในเกมนะ แถมยังมีบวกความแรง ทุกค่าความแรงเมื่อเลือดเต็ม 16% ก็เยอะที่สุดในเกมนะ ถ้าเกิดไม่นับของแชทนะครับ เพราะแชทมันพิเศษหน่อย มันจะบวก 25 นะครับ ไอ้ 16% นี้ บางคนบอก เฮ้ยพี่ แล้ว 20% นะมันก็มีเหมือนกันนะ 30% ก็มีเหมือนกันนะ ใช้คำว่า เป็นลิงก์รองจากเกิดใหม่ นะครับ เป็นลิงก์รองจากเกิดใหม่ มันจะสูงสุดที่ 16% ณ ปัจจุบันนะครับ ยังไม่เจอ 18-20 ที่เกิดใหม่แบบลิงก์ลด cooldown คุณ 14% ลิงก์ลด cooldown คุณ 12% แล้วคุณได้เกิดใหม่แบบเพิ่มความเสียหายทั้งหมด 16 18% 20% ยังไม่เคยเจอนะครับ เจอสูงสุดคือ 16 นะครับ ก็ จัดว่าเป็นลิงก์ที่ดีตามที่ผมบอกนะครับ อาจจะเหมือนอวยนิดนึง คือผมไม่ได้อวยอะไรมากเว้ย gameplay ผมบอกตรงๆว่าไม่ไหว แต่ลิงก์คือดีนะ แค่นี้คือ ผ่านละสำหรับตัวละครเกิดใหม่นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับเทสซาซันเงสึเวอร์ชันเกิดใหม่นะครับ ถามว่ามันเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้แหละ อยู่ที่ว่าคุณนั่นแหละ คุณน่ะจะเล่นหรือเปล่า ability พื้นฐานคือโอเคหมด ขอแค่ ability พื้นฐานมันมาให้คุณเล่นได้ มันก็เล่นได้แล้วเว้ย gameplay เนี่ยมันห่วย แต่ถ้าคุณบังคับมือเอง คุณเซียนพอ มันก็ไปได้ มันช้ากว่าตัวที่เก่งอ่ะ แน่นอนอยู่แล้ว ช้ากว่าตัวที่เก่งแบบ คุณเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับ แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้ นะ มันลำบากหน่อย คุณอยากไปทางตรงแบบขึ้นทางด่วน หรือคุณอยากไปทางที่รถติดล่ะ ถ้าเกิดคุณอยากไปทางที่รถติดก็ช้าหน่อยก็เทสะเลย แต่ถ้าคุณอยากแบบ เร็วหน่อยไปทางด่วนคุณก็เล่นตัวใหม่เลยนะครับ ทางด่วนไม่เสียเงินด้วยขอแค่คุณมีตัว <laughs> คุณอยากได้แบบไหน อันนั้นแล้วแต่คุณเลยนะครับ ถึงได้บอกว่าตัวพวกนี้เนี่ยมันเล่นได้ไหม มันเล่นได้ นะครับ ไอเซนเขียวกากๆที่แบบเล่นไฮโลอ่ะ มันเล่นได้ มันก็เล่นได้ มันกากก็จริงแต่มันเล่นได้ ขอแค่แบบมันไม่ได้แบบเป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่าที่แบบมันอ่อนเกินที่แบบมันโจมตีไม่ได้เรื่องไม่เบิ้ลฮิตไม่อะไรเลย มันเล่นได้แทบหมดเลย ทุกคนอยู่ที่ว่าคุณน่ะจะเล่นหรือเปล่าเท่านั้นเลย คุณชอบแบบทางขู่ขาหรือบนทางด่วนอะแบบเร็วๆอะทางด่วนแบบรถไม่ติดอะ หายากนะทางด่วนไม่ติด โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้าเนาะก็วันนี้ถ้าเกิดชอบก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย ตัวละครเกิดใหม่ตัวไหนที่อยากดูบอกผมได้นะ เดี๋ยวจะพยายามอัดให้นะครับ ถ้าเกิดมันคิวว่างก็จะปล่อยให้นะครับ ช่วงนี้บางทีมันคิวว่างนะก็แบบหาปล่อยคลิปไปหน่อย นะครับ ไว้เจอใหม่ สวัสดีครับ